สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะหยุดเรียนกันไปหลายวันคุณครูก็คิดถึงนักเรียนนะคะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราจะมาเรียนรู้เรื่องปฏิทินกันนะคะ เด็กๆคะปฏิทินมีหลายแบบมีแบบไหนบ้างคะที่อยู่แถวบ้านนักเรียนค่ะ ปฏิทินมีทั้งแบบตั้งโต๊ะแบบแขวน แล้วก็ในโทรศัพท์เราก็สามารถดูปฏิทินได้นะคะอันดับต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนศึกษาเรื่องปฏิทินการใช้ปฏิทินในคลิปวิดีโอค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งเราจะเรียนในหัวข้อเรื่องรู้จักปฏิทิน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถระบุวัน เดือน ปีในปฏิทินได้ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีปฏิทินมาให้นักเรียนดูด้วย เอาละค่ะ ช่วยกันสังเกตทีนะคะ ว่าเจ้าปฏิทินนี่บอกอะไรกับนักเรียนบ้าง
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆช่วยกันสังเกต และบอกสิคะว่า ปฏิทินบอกอะไรเราบ้าง บอกวันค่ะคุณครู บอกวันทั้ง 7 วันที่เราเรียนไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ปฏิทินนั้นจะบอกวันทั้ง 7 วันแก่เรา ตามที่เราเคยเรียนไปแล้ว คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ค่ะ
ผมเห็นวันที่กับเดือนครับคุณครู
ดีมากค่ะ ปฏิทินนั้นบอกวัน วันที่ บอกเดือนต่างๆ และยังบอกปีพศอีกด้วยนะคะ เช่น วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์ 2554 นักเรียนก็สามารถดูได้จากปฏิทินค่ะ
เอาละค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาช่วยกันหาวันในปฏิทินกันดีกว่าค่ะ
ให้น้องๆเลือกข้อที่ตรงกับวันดังกล่าว
29 เมษายน พุทธศักราช 2554
ให้น้องๆเลือกข้อที่ตรงกับวันดังกล่าว
24 มิถุนายน พุทธศักราช 2554
ให้น้องๆเลือกข้อที่ตรงกับวันดังกล่าว
12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554
คุณครูคะ แล้วรูปดวงจันทร์ที่อยู่ในปฏิทินคืออะไรเหรอคะ
บนปฏิทินจะมีสัญลักษณ์รูปดวงจันทร์ที่แสดงถึงการนับเวลาแบบจันทรคติที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะนักเรียน โดยรูปดวงจันทร์นั้นจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าเป็นวันข้างขึ้นหรือข้างแรม ถ้าเป็นวันขึ้น 15 ค่ำดวงจันทร์จะสว่างเต็มดวง ตามปฏิทินจึงมีสัญลักษณ์เป็นรูปดวงจันทร์เต็มดวงสีเหลืองตามดวงจันทร์และวันขึ้น 8 ค่ำที่ดวงจันทร์จะสว่างครึ่งดวง ส่วนเป็นวันแรม 15 ค่ำดวงจันทร์จะมืดเต็มดวง สัญลักษณ์จึงแทนด้วยดวงจันทร์ที่มืดตามดวงจันทร์ ส่วนวันแรม 8 ค่ำดวงจันทร์ก็จะมืดครึ่งดวงค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปฏิทินไปแล้วนั้น นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่าปฏิทินสามารถบอกอะไรกับพวกเราได้บ้าง ใช่แล้วค่ะ ปฏิทินจะเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกวัน เดือน และปี นอกจากปฏิทินจะบอกวัน เดือน และปี ยังสามารถบอกวันสำคัญต่างๆ ได้ในช่วงเวลา1ปี ดังนั้นหากเราต้องการรู้วัน เดือน ปี และวันสำคัญต่างๆ ที่ถูกต้อง เราควรไปดูที่ปฏิทินนะคะ สำหรับเรื่องการรู้จักปฏิทินก็ได้จบลงไปแล้ว ไว้เจอกันเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆดูวิดีโอเรื่องปฏิทินกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ต่อจากนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ก็คือให้หนึ่งให้นักเรียนเขียน วันทั้ง 7 ให้เรียงลำดับพร้อมกับสีประจำวันนะคะ ส่วนข้อ 2 ให้เรียนตอบคำถามสั้นๆ3ข้อ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ กลุ่มของเราก็คือกลุ่มป.1 สังคมครูยองใยค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตั้งใจเขียนกันนะคะ